ญาติโยมมาใส่บาตรแล้วก็นำมาแยก
แล้วก็จะขึ้นไปถวายพระอาจารย์จ้า
อ๋อขึ้นไปถวายพระคุณยายอยู่บ้านนี้เหรอครับ
จ้า
อยู่บ้าน อ๋อเป็นแม่วัดอยู่นี่แปดโอ้ผู้ใหญ่บ้านเก่าเนาะ อันนี้แม่นี่ก็มาจากบ้านเราหมดเลยเหรอครับนี่เป็นไงครับแม่เป็นแม่วัดอยู่นี่เรามาเห็นเหตุการณ์แบบนี้รู้สึกจังไดครับนั่นแหละก็เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของไทบ้านเฮานั่นแหละเนาะแม่เนาะ มาทำอยู่นี่ทุกวันเลยเหรอครับ
ก็ช่วงนี้ปิดเทอม
ปิดเทอม
ทุกอย่างตั้งแต่ล้างห้องน้ำ
อยู่ ล้าง
ถนน
โอ้
มาได้ตี 5กวาดเสร็จก็มาทำตรงนี้
ครับของทุกอย่างก็มาจากสายบุญที่มาทำบุญกันที่วัดป่าอรุณธรรมมาใส่บาตรยามเช้าสวัสดีครับKokkokNewsนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่บริเวณโรงครัวของวัดนะครับที่เรามารับประทานอาหารกันเนี่ยนะครับเรามาดูนะครับด้านในโรงครัวมีอะไรครับ นี่ครับท่านผู้ชม ภายในโรงครัวสวัสดีครับท่านผู้ช่วยอันนี้กำลังทำอะไรกันครับเนี่ย
กำลังจัดภัตตาหารถวายพระอาจารย์ค่ะ
อ๋อที่เขามาใส่บาตรเมื่อเช้าใช่ไหมครับแล้วก็มาจัดแบ่งแยก ถวายพระอาจารย์ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็
เอา
ไว้ช่วยเหลือผู้ยากไร้
มา
ที่มาทำบุญ
ถวายที่มาทำบุญกับพระอาจารย์
ครับได้รับประทานกันเนาะครับแล้วบางส่วนก็เอาไปช่วยชาวบ้าน
จ้า
ครับช่วยชาวบ้านที่ผู้ยากไร้
ผู้ยากไร้กับ
ผู้ด้อยโอกาส ผู้ป่วยติดเตียง อันนี้นำขึ้นถวายหลวงพ่อด้านบนนะครับ
น้ำแน่ออกกล้องน้ำ
โอ้ออกกล้องน้ำแน่
เจ้านี่ก็ได้ ออกกล้องไม่ได้ออก
อันนี้จิตอาสาครับ อันนี้คุณครูจิตอาสาโอ้ เนี่ยเรา อันนี้นำไปที่ไหนครับนี่ เอาไปถวายหลวงพ่อด้านบนศาลานะครับ นี่มาดูด้านในนะครับอันนี้จัดแยกนะครับแยกออกนะครับแยกประเภทออกใส่ตะกร้าเพื่อเอาให้ญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดแล้วก็มากราบนมัสการหลวงพ่อได้รับประทานกันนะครับ ก็ช่วยกันคัดแยกนะครับ ตะกร้าขนมนะครับตะกร้าขนมที่เป็นอาหารก็แยกออกของหวานของคาวครับนี่ครับช่วยกันแยกกับข้าวข้าวเหนียวครับ
1กไก่ล485
นะครับ นะครับตอนเช้าสวัสดีครับอันนี้เป็นการทำอะไรครับนี่
ค่ะมีเยอะแยะค่ะ
ครับ แยกใช่ไหมครับแยกจากที่ ญาติโยมมาใส่บาตรแล้วก็นำมาแยก
แล้วก็จะขึ้นไปถวายพระอาจารย์จ้า
อ๋อขึ้นไปถวายพระอาจารย์
ถวายพระอาจารย์ พระอาจารย์จัดลงมาก็ญาติโยม
ญาติโยมก็ร่วมกันรับประทาน
ด้วยกันรับประทานด้วยกันค่ะ
ครับ ครับ ทุกคนนะครับก็ได้รับประทานของ นี่แหละครับอร่อยอร่อยอิ่มอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มบุญกัน นี่ครับ
อันนี้ยังไม่ได้จัด
อันนี้ยังไม่ได้จัด
ค่ะ
ครับผม นี่ มาดูด้านนี้ นะครับอันนี้เป็นของหวาน มาดูด้านนี้ครับ อันนี้ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์สวัสดีครับคุณยาย นี่ คุณยายอยู่บ้านนี้เหรอครับ
จ้า
อยู่บ้าน
วัดนี่จ้า
อ๋อเป็นแม่วัดอยู่นี่ครับ
แม่วัดอยู่นี่พุละตะป้อมตั้งวัดพุละ
อ๋อลุงก็อยู่นี่บ่
ครับ
บ้านนี่บ่
ครับ
อ๋อตั้งแต่พ่อตั้งแต่ตั้งวัด
ครับครับ
ครับผมครับ
ผมเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านที่นี่ละ
อ๋อเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน หมู่ใดครับ
แปด
หมู่8โอ้ผู้ใหญ่บ้านเก่าเนาะ ครับ ตรงเมื่อนี่ครับมาซอยอยู่นี่เห็นบ่ครับ
ครับ
มาซอยอยู่วัดนี่บ่ครับ
มันเป็นบางครั้งครับ
ครับ
ด้วยเป็นบางครั้ง
ครับยามว่างเฮาก็มา ครับ นี่ดูก็แยกออกนะครับขนมแยกออกน้ำก็แยกออกต่างหากนะครับ อันนี้ก็ชาวบ้านเรานะครับ ที่มาเป็นแม่วัดอยู่ที่นี่เขาช่วยกัน ข้าวเหนียวก็จัดใส่กระติบเลยครับคุณยาย
จ้า
จัดใส่กระติบ
เอาคนเอามาทำบุญแล้วก็ใส่ไปกิน
เอาใส่กระติบแล้วก็เอาไปให้ญาติโยมเขากินเนาะ ครับ อันนี้แม่นี่ก็มาจากบ้านเราหมดเลยเหรอครับนี่อ๋อครับอันนี้บ้านเฮาเบิดอยู่นี่มีแต่บ้านเฮา บ้านสังคมอ๋อครับ อ๋อครับคือในส่วนนี้นี่มีแต่ชาวบ้านสังคมพัฒนาเรา กี่หมู่นะครับ3 หมู่
4 หมู่
4 หมู่ครับ
2 หมู่ 5 หมู่ 8 หมู่ 10ค่ะ
ครับ แล้วเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้วัดเรามีชื่อเสียงมากแล้วก็คนมาเยอะแยะเลย ถือว่าเป็นบุญเนาะครับเป็นบุญของชาวบ้านเรา ครับเป็นไรครับแม่เป็นแม่วัดอยู่นี่เรามาเห็นเหตุการณ์แบบนี้รู้สึกจังไดครับ
ใจ
แต่ว่าเฮาเห็นแบบนี้นะแม่เห็นแบบคนมาหลายๆบ้านเฮานะคุณแม่เฮารู้สึกจังใด
ก็รู้
เออครับ
ใจแล้วก็มันปฏิหารได้เร็วจังใดก็รอ
ครับ เฮาเห็นแต่ทางอื่นเนาะอยู่บ้านเฮาอยู่บ้านนอกบ้านในป่าในเขาจังซี่ยังมีโอกาสแบบนี้นี่ถือว่า บุญบารมีเพิ่นแรงศรัทธาครับ
พวกไม่ออกมากันเฮ็ดกุดหน่อยมุ้งหญ้า
ครับ
เพิ่นก็ต้นไม้สะก่อน
อ๋อครับ
ตอนได้ที่แรก
ตอนได้ที่แรกนะครับ นั่นแหละก็เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของไทบ้านเฮานั่นแหละเนาะแม่เนาะ
แต่มีผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นตะกี้เพิ่นก็เบิดไปน้ำเลี้ยเห็นบ่ล่ะ
ครับ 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 ครับ
ผู้เพิ่นเกิดก่อน
ครับ
หลังเฮาก็ปฏิบัติเพิ่นอุปถัมภ์เพิ่น
ครับ ครับ
บ้านมีสามในในบ้าน
ได้ครับ
ค่ะจะบ้านใส่เถอะ
ครับใส่โลดครับ <laughs> ยินดี ครับยินดีเนาะ ขนาดแม่ควายยังเฮ็ดทุกอย่าง ยูทูบเบอร์ก็ต้องเฮ็ดได้ทุกอย่าง
ค่ะ
แม่นบ่ครับแม่
หมากไม่บ่ทันได้ออกไปหา
<laughs> ครับ อันนี้จัดขึ้นข้างบนบ่ครับนี่
นะ
จัดขึ้นบนศาลา
ขึ้นข้างบนให้พระอาจารย์
อ๋อครับ จัดผลไม้ ครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็คือจาก สายบุญนะครับที่มาร่วมกันทำบุญใส่บาตรที่วัดป่าอรุณธรรมในวันที่ 27 ตุลาคม 2566 นะครับ อันนี้แกงหน่อไม้ดองหอม หอมเลยหอมห่วยห่วย <laughs> นี่ครับหอมห่วยห่วย นะครับอันนี้ก็จัดขึ้น นะครับ อันนี้แม่วัดก็จัดการใส่ถาดนะครับ แล้วก็จะยกขึ้น
ในฐานต้องซีนป้องกันแมลงวัน
อ๋อซีลด้วย
ปิดด้วยพลาสติก
ครับปิดด้วยพลาสติก
ป้องกันแมลงวัน
กันแมลงวันอันนี้เป็น
ก่อนที่จะถวายเพิ่น
ครับ มาทำอยู่นี่ทุกวันเลยเหรอครับ
ก็ช่วงนี้ปิดเทอม
ปิดเทอม
ปกติก็สอนโรงเรียนอยู่ที่มหาสารคามนะครับ
ครับ เปิดเทอมวันไหนครับท่านี้
เปิดเทอมวันที่1
โอ้ใกล้แล้ว
ใช่แล้วครับ
ครับ อันนี้ช่วงเปิดเทอมนี่ก็เสาร์อาทิตย์จะมา
ก็จะมาเสาร์อาทิตย์ครับก็จะมาเสาร์อาทิตย์
ครับ อันนี้ก็คือคุณครูจิตอาสาเนาะครับ
อาสาปกติทำงานอยู่ที่เทศบาลเมืองมหาสารคามนะครับ
ครับ
หลังเลิกเรียนก็มาเป็นจิตอาสา
ครับ
กู้ภัยสามัคคีบ้านยางตลาดครับยาง้ตลาด
บ้านอยู่ที่ไหนบานอยู่ยางตลาดกาฬสินธุ์เนาะครับ
ห่างจากนี้80 กิโล
อ๋อครับ แล้วรู้จักวัดป่าอรุณธรรมนี้ได้ยังไงครับถึงได้มาอยู่อ๋อครับ
รู้จักทางอินเทอร์เน็ตนะครับรู้จักทาง YouTube ยูทูบเบอร์ของเรานี่แหละเพราะว่ายูทูบเบอร์จะเป็นสื่อกลางที่ดีมากเลย
ครับผม ครับ
ถ้าไม่มียูทูบเบอร์ไม่รู้จักนะ
ครับ
ถ้าใครจะมาวัดของเราก็เตรียมบัตรประชาชนมาด้วยนะครับ
ครับ
จะได้จองคิว
ครับ
ให้ถูกต้อง
นะครับก็จะมา ช่วยทุกอย่างเนาะจิตอาสาอยู่
ช่วยทุกอย่างตั้งแต่ล้างห้องน้ำกวาดถนน
ครับล้างห้อง โอ
ผมมาตั้งแต่ตี
้
5กวาดเสร็จก็มาทำตรงนี้
ครับ
แล้วก็มาเตรียมอาหาร
ครับ
จนพระคุณท่านฉันเสร็จถึงกลับ
ครับมาตี 5ทุกวันเลยทำทุกอย่างล้างห้องน้ำกวาดใบไม้กวาดขยะเก็บขยะทำหมด
มาถึงวัดตี 5ทุกวัน ครับ ครับทำหมดทุกอย่าง
ครับ ครับ
เราไม่เกี่ยงไม่
อันนี้ถือว่าเป็นจิตอาสา ครับ มาด้วยใจศรัทธาที่แท้จริงเลยนะครับสาธุบุญด้วยนะครับคุณครูครับ เตรียมของที่จะขึ้น ถวายหลวงพ่อบนศาลานะครับ นี่ ครับ ที่โรงครัว วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ของทุกอย่างก็มาจากสายบุญที่มาทำบุญกันที่วัดป่าอรุณธรรมมาใส่บาตรยามเช้านะครับที่บริเวณ รอบๆนี่เลยนะครับตั้งแต่ประตูวัดยัน นู่นนะครับรอบ ศาลาวัดเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube KokkokNews ด้วยนะครับ